สวัสดีครับผมก๊อตครับ คลิปนี้พาชม Mitsubishi Pajero นะครับ เป็นชุดฟังในรถ Alpine One Brand เลย ทุกชิ้นเป็น Alpine นะครับ แบรนด์เครื่องเสียงในตำนานจากประเทศญี่ปุ่น ชุดลำโพงหน้าครับ Alpine R Series เสียงแหลมผมรอหูช้างใหม่นะครับ ปรับมุมองศา ยิงเข้าหูคนฟังครับ ลำโพง 6 นิ้วติดตั้งช่องเดิมที่ประตูหน้า ส่วนประตูหลังก็เป็นลำโพง Coaxial นะครับ ลำโพง รวมชิ้น DSP รุ่นนี้ผมใช้เป็น DSP Optim 8 นะครับ 8 Channel ขับประตูหน้าประตูหลังแบบ Active DSP ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นรุ่นเดียวเท่านั้นของ Alpine ที่ผลิตจากญี่ปุ่น เสียงดีมากๆตัวนี้ สามารถขับลำโพงชุดหน้าชุดหลังได้ทั้งคันเลย และคันนี้เป็น sub box นะครับ sub box Alpine ผมแขวนไว้ใต้เก๊ะแบบนี้ นี่ครับ เสียงดีเบส up front เลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมพาฟังเพลงครับ เปิดเพลงจาก iPhone
จะดูเหมือน ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนหวาน ท่าทางเธอแบบนั้น ดูเท่าไรไม่เคยเบื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร เธอยังคงสดใส ได้อย่างเหลือเชื่อ เสียงหัวเราะในวันนั้น ฉันยังจำถึงวันนี้ นึกที่ไรรู้สึกดีและดีทุกๆเมื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลย ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไร เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยเท่าไรรู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย ทุกอย่างช่างดูเหมือนฝัน
ผมนั่งฟังของจริงนี่เวทีเสียงดีมากเลยนะครับ เสียงเหยียบกระเดื่องอยู่ตึบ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 ตรงนี้เลย เสียงนักร้องก็อยู่ตรงกลาง เสียงกีตาร์ เสียงเดินเบสก็กระจายเต็มแดชบอร์ด ถ้าฟังในคลิปก็จะได้ยินแต่เสียงดี แต่เวทีเสียงต้องฟังของจริงครับ อยากได้เสียงอ้อชุดนี้ 55,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ ติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ